สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีแนวทางหวยลาวซุปเปอร์นะคะงวดประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากกันค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับแนวทางหวยลาวซุปเปอร์วันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าแนวทางของเราได้ให้เข้าเป้ามาหลายงวดแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของเรานะคะ ก็จะทราบดีนะคะว่าของเราเข้าเป้ามาหลายงวดติดจริง ๆ เลยนะคะ ท่านใดที่ถูกรางวัลกับแนวทางของเราต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเรานะคะก็ยังมีกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ หรือว่ากลุ่มแนวทางเด็ดๆนะคะ มาอัปเดตให้คุณผู้ชมทุกวันเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เรามีแนวทางเด็ดๆนะคะ ของหวยลาวซุปเปอร์มาฝากกันค่ะ จะมีเลขอะไรกันบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แนวทางหวยลาวซุปเปอร์งวดประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขตารางมีหมายเลข ห้า สาม ศูนย์ หก เก้า เจ็ด ค่ะ เด่นหมายเลข ห้า รองหมายเลข เจ็ด จับคู่ สอง ตัวเด่นมีหมายเลข ห้าสอง ห้าเจ็ด แปดห้า เจ็ดสาม เจ็ดหก เก้าเจ็ด ค่ะ จับคู่ สาม ตัวเด่นมีหมายเลข ห้าแปดศูนย์ แปดศูนย์สอง สี่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหก ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถนำเลขที่ชอบในตารางมาจับคู่วินกันได้เลยนะคะ แนวทางอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะและขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางจากการวิเคราะห์หวยลาวซุปเปอร์ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ยังไงขอให้ทุกคนมีสติในการเลือกซื้อกันด้วยนะคะ หากสนใจเข้ากลุ่มแนวทางหรือว่ากลุ่ม วี ไอ พี ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เรามีแนวทางเด็ดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาล หวยลาว หวยมาเลหวยฮานอยนะคะ หรือว่าจะเป็นหวยหุ้นนะคะ เรามีครบจบที่เดียวเลย และขอย้ำนะคะว่าเข้ากลุ่มฟรีนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆแนวทางเด็ดๆจากพวกเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ